สำหรับแบบฝึกหัดนะครับ exercise G เขาก็บอกว่า fill in the blanks ให้เราเติม fill นะครับ เติม in the blanks blank หมายถึงช่องว่าง blanks นะครับ นักเรียนก็เอาจำนวนต่างๆ ตรงนี้นะ ในข้อ 1 เนี่ยนะครับ 100,000บวก30,000บวก8,000บวก100บวก70บวก7นักเรียนก็เอามาบวกกัน ซึ่งก็ได้เป็น 130,8,177 แค่นี้นะครับ ก็ถูกต้อง ข้ออื่นๆ นักเรียนลองทำด้วยตัวเองนะครับ ใน exercise H นะครับ โจทย์บอกว่า fill in the blanks นะครับ คือช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ with equal equal คือเครื่องหมายเท่ากับนะครับ or not equal ก็คือเครื่องหมายไม่เท่ากับ ลองมาดูตัวอย่างในข้อที่ 2 นะครับ ข้อที่ 2 จำนวน 900,720 นะครับ เราควรเติมเครื่องหมายอะไรตรงนี้นะ ถ้าทางด้านขวามือมันคือจำนวนนี้ 900,000 บวก 700 บวก 20 มันบวกได้เท่าไหร่ลูก มันก็บวกได้เป็น 900,000 นะครับ 720 เท่ากันไหม ทางฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเท่ากันไหม เท่ากันเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับหรือ equal เข้าไป ข้ออื่นๆ นักเรียนก็ลองทำนะครับ ลองบวกด้วยตัวเองแล้วก็ลองทำดูนะลูก ต่อไปเป็น exercise I โจทย์บอกว่า compare the numbers and fill in the blanks with equal, greater or smaller ก็คือให้เราเนี่ยเปรียบเทียบ compare นะครับจำนวนต่างๆ และเติม fill ในช่องสี่เหลี่ยมช่องนี้นะครับ ด้วยเครื่องหมายเท่ากับ equal มากกว่า greater นะครับ น้อยกว่า smaller นักเรียนลองดูนะครับ เอาตัวอย่างข้อที่ 3 ก็ได้นะ ข้อที่ 3 นักเรียนลองดูนะครับ ระหว่าง 24,681,357 กับ 24,681,357 เป็นยังไงครับ 2 อันนี้ เท่ากันไหม 2 กับ 4 6 8 1 3 5 7 เท่ากันเลย ก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับหรือ equal ลงไปนะ แต่ระวังนิดนึงนะครับ ข้ออื่นๆเนี่ย ถ้าเราเจอที่มันไม่เท่ากันเนี่ยนะครับ ห้ามเติมเครื่องหมายไม่เท่ากันนะนักเรียน เพราะว่าโจทย์เขาบอกว่าให้เราเติมเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายเท่ากับ เครื่องหมายมากกว่า หรือเครื่องหมายน้อยกว่าเท่านั้นนะครับ ใน exercise ต่อไปนะครับ เป็น exercise J ในหน้าที่ 7 เขาก็บอกว่า compare the numbers circle the greater number ให้เราเปรียบเทียบ compare นะครับจำนวนต่างๆ แล้วก็วงกลม circle the greater number จำนวนที่มากกว่า เอาตัวอย่างเป็นข้อที่ 5 ก็ได้นะครับ ระหว่าง 2จำนวนนี้ 59 ล้าน4แสนกว่าๆเนี่ยนะครับ กับ 5 ล้าน9แสนนะ นักเรียนรู้ไหมว่าจำนวนไหนที่มันมีค่ามากกว่า นักเรียนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า 59 ล้านเนี่ยมันมากกว่า 5 ล้านแน่นอน ใช่ไหม มันมากกว่าต้องเท่าไหร่ ต้อง 50 กว่าล้านเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมา circle the greater number วงกลมจำนวนที่มีค่ามากกว่านะครับ นั่นก็คือจำนวนทางซ้ายมือนะครับ ก็วงให้สวยงาม ต่อไปนะครับเป็น exercise K คือ circle the smallest number จงวงกลมนะครับจำนวนที่น้อยที่สุด smallest ดูตัวอย่างในข้อที่ 1 นะครับ มีเลขมา 3 ตัวนะครับ เลข 3 จำนวนนี้ เราก็ดูว่าจำนวนไหนนั้นน้อยที่สุด มองด้วยสายตาก็รู้ทันทีว่า 200,000 เนี่ยนะ 204,600 เนี่ยนะครับ มันน่าจะน้อยกว่า 400,000 นะครับ ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็น้อยกว่า 400,000 ทางด้านขวามือด้วย เพราะฉะนั้นก็วงกลมจำนวนตรงกลางนี้ไปเลยนะครับ ต่อไป exercise L นะครับ คือ circle the greatest number จงวงกลมจำนวนที่ greatest มากที่สุดนะครับ ดูตัวอย่างในข้อที่ 1 อีกนะ ข้อที่ 1 ดูด้วยตาเปล่าจำนวนที่มากที่สุด ก็รู้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมานั่งพิจารณาใช้เวลานานเลย 6 ล้านนะครับ มันมากกว่า 700,000 ใช่ไหมลูก แล้วมันก็มากกว่า 700,000 ที่อยู่ทางซ้ายด้วย เราก็วงกลมจำนวนตรงกลางไปนะครับ ก็คือจำนวน 6,768,922 นี้นะ ต่อไป exercise M ในหน้าที่ 8 นะครับ Arrange the numbers in ascending order จงจัดลำดับ arrange นะครับจำนวนต่างๆจากน้อยไปหามาก ascending order นะครับ ascend บอกแล้วว่า ascend เนี่ยแปลว่า ขึ้นนะ ดูในข้อที่ 1 นะครับ นักเรียนก็ต้องเริ่มเขียนจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดก่อน มองด้วยสายตาเปล่ารู้ไหม ก็รู้เลยว่าจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดนั่นก็คือ 360,800 นะครับจำนวนที่มีค่ามากขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ เป็น 2จำนวนข้างหลังนี้หรือเปล่า ก็ไม่น่าใช่ เพราะว่ามันเป็นหลักล้านใช่ไหมครับ มันก็ต้องเป็นหลักแสนก่อนนะ ก็คือ 433,861 คราวนี้เหลืออีก2จำนวนคือ 5 ล้านกว่าๆกับ 4 ล้านกว่าๆจำนวนที่มากขึ้นไปอีกน่าจะเป็น 4 ล้านตรงนี้สิครับนะ เราก็เขียนลงไปเลย 4,999,989 และจำนวนที่มากที่สุดนั่นก็คือ 5,213,879 ต่อไป exercise N นะครับ Arrange the numbers in descending order descending หมายถึงลงนะครับ เขาบอกว่าให้เราเนี่ย arrange จัดลำดับจำนวนต่างๆนะครับ จากมากไปน้อย descending order ดูตัวอย่างในข้อที่ 1 เราก็มาดูนะครับว่าจำนวนไหนที่มีค่ามากที่สุด ในหลักแสนนั้นนะครับ ทุกจำนวนมีเลข 2 ซึ่งเท่ากันทั้งหมดเลย เราก็ไปดูหลักต่อไปคือหลักหมื่น หลักหมื่นจำนวนแรกมีค่าเท่ากับ 2 จำนวนที่ 2 คือ 7 จำนวนที่ 3 คือ 6 จำนวนที่ 4 คือ 7 นะครับนะตอนนี้พบแล้วว่ามี 2 จำนวนนะครับที่หลักหมื่นเป็น 7 นั่นก็คือจำนวนนี้นะครับกับจำนวนนี้ ทีนี้ใน 2จำนวนนี้จำนวนไหนมีค่ามากกว่ากัน เราก็ดูที่หลักต่อไปนะซึ่งก็พบแล้วว่าจำนวนแรกหลักต่อไปหลักพันเนี่ยคือเลข 2 จำนวนที่ 2 หลักต่อไปคือเลข 7 นะครับ เพราะฉะนั้นจำนวนที่มีค่ามากที่สุดก็ต้องเป็นจำนวนสุดท้าย หนูก็เขียนลงไปเลยลูก 277,662 นะครับจำนวนต่อมาก็คือจำนวนนี้เลยนะครับ ก็เขียนลงไป 272,766 จำนวนที่มีค่าน้อยลงไปอีกนะครับ ก็คือ 267,627 และจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุด ก็คือ 227,766 เท่านี้เองนะครับ และเราก็มาถึง exercise O นะ ซึ่งเป็น exercise สุดท้ายของวันนี้อยู่ในหน้าที่ 9 นะครับ exercise O นี้ โจทย์บอกว่า arrange the numbers in ascending and descending orders คือให้เราเนี่ยจัดลำดับจำนวนต่างๆนะครับ ทั้งจากน้อยไปหามาก แล้วก็ทั้งจากมากไปหาน้อยด้วยนะครับ ดูในข้อที่ 1 นะครับ จากน้อยไปหามากคือ ascending order นะ นักเรียนก็ต้องดูจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดก่อนนะครับ ในระหว่าง 4จำนวนนี้นะครับ น้อยที่สุดก็ต้องเป็น 658 ล้านนะครับ นักเรียนก็เขียนลงไปเลย 658 ล้าน 120,963 ใช่ไหมครับ จำนวนที่มีค่ามากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น 694 ล้าน 252,000 นะครับ แล้วก็ 14 มากขึ้นมาอีกนิดนึงในระหว่าง 2จำนวนนี้ก็คือ 751 ล้านนะครับ 862,101 และที่มากที่สุดก็คือ 789 ล้าน 258,368 เท่านี้ก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ Descending order ก็เป็นจำนวนจากมากไปหาน้อย อันนี้นักเรียนทำเองได้นะครับ แล้วก็ทำข้ออื่นๆให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ